Traffic Channel ทีวีออนไลน์
ประธานณัฏฐ์ ประกาศรางวัลธรรมาภิบาลทางการกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมเทเบิลเทนนิสได้ไปครองพร้อมเงิน หนึ่งแสน บาท นายณัฏฐ์ ธีรณัฐสุภานนท์ ประธานมูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา นายกสมาคมธรรมาภิบาลและประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลและต่อต้านทุจริตเปิดเผยว่าการพิจารณารางวัลธรรมาภิบาลทางการกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะมีคณะอนุกรรมการพิจารณารางวัลประกอบด้วย ตนเองเป็นประธาน นายสังเวียนบุญโต อดีตรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นรองประธาน นายวันกล้าขวัญแก้ว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์เป็นรองประธาน นายธีปกรณ์โกมลพันธพร อัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นรองประธาน พลเอกโชคดีเกตสัมพันธ์ คณะอนุกรรมการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์การกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ นางสาวปัญจรีราวินิต กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬาเป็นกรรมการ ดอกเตอร์โลภพโสรัตน์เลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลและต่อต้านทุจริตและเลขาธิการสมาคมธรรมาภิบาลเป็นกรรมการและเลขานุการ ประธานณัฏฐ์กล่าวต่ออีกว่า สำหรับหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลนั้น คณะกรรมการมีแบบประเมินเชิงประจักษ์หรือเป็นตัวชี้วัดค่า ไอ ที เอ ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรกีฬาเช่น ดัชนีการปลอดจากการทุจริตในการปฏิบัติงานได้แก่จำนวนข้อพิพาทในหน่วยงาน การร้องเรียนภายในหน่วยงานการระงับข้อพิพาทด้วยนิติวิธี ดัชนีความโปร่งใสได้แก่การส่งงบดุลบัญชี ความเห็นของผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตและการรับชำระภาษีต่างๆตามประมวลกฎหมายรัชดากร ดัชนีความรับผิดชอบ จะมีการดูถึงการใช้งบประมาณเพื่อให้เกิดหลักความคุ้มค่าได้แก่ การส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน การส่งเสริมให้มีศูนย์ฝึกกีฬาเพื่อรองรับนักกีฬา อันดับผลงานทางด้านความกีฬาเพื่อความเป็นเลิศที่เพิ่มขึ้น จำนวนงบประมาณที่ได้รับจากภาครัฐที่เพิ่มขึ้นและ จำนวนงบประมาณที่ได้รับจากเอกชนที่เพิ่มขึ้นในรอบปี รวมถึงการเป็นหนี้คงค้างขององค์กร ส่วนดัชนีวัฒนธรรมการทำงานในองค์กรได้แก่ จำนวนนักกีฬาหน้าใหม่ที่เพิ่มขึ้น จำนวนบุคลากรทางการกีฬาที่เพิ่มขึ้น จำนวนคณะกรรมการบริหารที่เข้าไปอยู่ในสหพันธ์กีฬาเพิ่มขึ้น จำนวนสมาชิกสโมสรสามัญที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการช่วยเหลือส่งเสริมให้นักกีฬาอดีตนักกีฬาให้มีการศึกษาและมีงานทำ สำหรับดัชนีการมีส่วนร่วมได้แก่จำนวนนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ กีฬาคนพิการ กีฬาผู้สูงอายุ และการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติได้แก่ กีฬาโอลิมปิก กีฬาอาชีพรายการต่างๆ อีกทั้งการส่งบุคลากรไปอบรมสัมมนา หรือเป็นเจ้าภาพจัดอบรมสัมมนา ทั้งในระดับผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ประการสุดท้ายคือ ดัชนีการสื่อสารองค์กร การเป็นจิตอาสาและการบริการสาธารณะได้แก่ การเข้าร่วมกิจกรรมกับองค์กรกีฬาต่างๆ จำนวนนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงที่บริการสาธารณะ การผลักดันให้เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยม รางวัลเกียรติคุณที่เคยได้รับ และการให้ทุนการศึกษา รวมถึงการช่วยเหลือสงเคราะห์นักกีฬาและอดีตนักกีฬาในด้านต่างๆ ประธานนัดกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าสำหรับรางวัลธรรมาภิบาลทางการกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย พร้อมรับเงินเพื่อนำไปเป็นทุนสำหรับดำเนินกิจกรรมทางด้านธรรมาภิบาลภายในองค์กรจำนวน หนึ่งแสน บาท ซึ่งจะมีการรับรางวัลในวันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมอนุมาแกรนด์ กรุงเทพมหานคร จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย ตนเองต้องกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการผู้พิจารณารางวัลธรรมาภิบาลทางการกีฬาทุกๆท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่ายิ่งมาร่วมกันพิจารณารางวัลอันทรงเกียรตินี้ แหล่งข่าว ภูมิพัฒน์ จตุรพัฒน์ กิติคุณสารคล่องรายงาน
Traffic Channel ทีวีออนไลน์.